สวัสดีครับนิสิตที่รัก วันนี้อาจารย์จะมา สาธิตการทำปฏิบัติการที่หกนะครับ เรื่องสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น ครับสำหรับในการทำ ปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองดังนี้ครับ ก็จะมี จุกยางนะครับ จุกยางสีดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับในปฏิบัติการของเราที่เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีหลอดแก้วครับ มีสองหลอดนะครับ หลอดแก้วสองหลอดครับ แล้วก็ มี ขวดลูกชมพู่ครับนะครับ ซึ่งขวดลูกชมพู่เนี้ยนะครับ นิสิตจะต้องเติมน้ำลงไปนะครับ ในขวดลูกชมพู่นะครับ ให้มีปริมาตรโดยประมาณนะครับ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ซึ่ง นิสิตสามารถที่จะไป กรอกน้ำเนี่ยนะครับ ได้จากซิงค์นะครับ ซิงค์ก็จะอยู่นะครับ ตรงส่วนท้ายของโต๊ะ ปฏิบัติการของนิสิตเองนะครับ อ่า แล้วก็ มี hot plate ครับนี่ hot plate นะครับ นะ hot plate ก็จะมี volume ในการที่จะให้นิสิตปรับความร้อนนะครับ ซึ่ง hot plate เนี่ยนะครับ ให้นิสิตปรับ นะครับ ความร้อนไปที่สูงสุดเลยก็คือเลขสาม นะครับนะ มี hot plate นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ท่อความร้อน นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ในท่อความร้อนก็จะมีรูนะครับ นะครับ มีเงี้ยงตรงนี้นะครับสามรูนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้คือฐานนะครับ อันนี้จะเป็น ฐานของท่อความร้อนนะครับ ที่ฐานท่อความร้อนเนี่ยนะครับ ก็จะมี นะครับ dial gauge นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ dial gauge นะครับ แล้วก็จะมี ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีสกรูในการที่จะหมุนปรับนะครับ ปรับได้นะครับโอเคครับ ครับ คราวนี้ ในการทำปฏิบัติการเนี่ยนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่แลบก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับ เอาไว้ในตะกร้าประมาณนี้นะครับ ในตะกร้า นะครับ ก็จะมีแท่งโลหะนะครับ แท่งโลหะ ซึ่งมีด้วยกันสามชนิดนะครับ ก็จะมีอลูมิเนียม มีทองเหลือง แล้วก็จะมีทองแดงนะครับ มีสายยางนะครับ สายยาง นะครับ มี เทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์แบบ ประหลอดนะครับ แล้วก็มีถุงมือครับมีถุงมือนะครับเพราะว่าในปฏิบัติการมันมีความร้อนนะครับเราต้องใส่ถุงมือแล้วก็จะมีนะครับฝาท่อ พี วี ซี เอาไว้ใส่น้ำที่มัน ระเหยออกมาจากท่อความร้อนนะครับอ่า นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ นิสิตจะต้องใช้ใน ปฏิบัติการนี้นะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอาจารย์จะขออนุญาตเริ่มสาธิตเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับให้นิสิตนะครับ ทำการวัดความยาว นะครับของแท่งโลหะนะครับทั้งทั้งสามแท่งเลยนะครับนะครับ ซึ่งจะใช้ไม้เมตรนะครับเนี่ยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับไม้เมตรนะครับ ตรงนี้ทางเจ้าที่แลบก็เตรียมไว้ให้นิสิตเรียบร้อยแล้วนะครับนิสิตก็วัดเลยครับก็วางนะครับธรรมดานี่แหละครับ นิสิตก็เทียบนะครับ เทียบนะครับ แล้วก็ อ่านค่าความยาวนะครับอ่านค่าความยาวของแท่งโลหะนะครับซึ่งก็ถ้าดูจากอันนี้คร่าวๆนะครับที่อาจารย์สาธิตก็น่าจะประมาณห้าสิบ นะครับห้าสิบเซนติเมตรโดยคร่าวๆนะครับ จากนั้นให้นิสิตเนี่ยนะครับทำการบันทึกความยาวของ แท่งโลหะเนี่ยนะครับทั้งสามแท่งนะครับในตารางบันทึกผล นะครับในคอลัมน์ นะครับ แอล ศูนย์ นะครับซึ่งในตารางบันทึกผลนิสิตมีอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็ เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็มาเริ่มประกอบชุดท่อความร้อนกันนะครับก็ให้นิสิตเลือกแท่งโลหะนะครับแท่งใดแท่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องรู้นะครับว่าเป็นโลหะชนิดไหนนะครับอย่างอันนี้นะครับอาจารย์เลือกทองแดงนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้นิสิตเนี่ยนะครับสอดนะครับ สอด แท่งทองแดงลงไปในท่อความร้อนนะครับจะมีรูอยู่ตรงกลางนะครับที่ก็สอดเข้าไปเลยครับ นะครับ ก็ให้ปลายของ แท่งโลหะโผล่พ้นออกมาจากท่อความร้อนประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับให้นิสิตวางนะครับ นะครับวางท่อความร้อนไปที่ฐานของท่อความร้อนนะครับโดยให้ รูตรงกลางเนี่ยตั้งตั้งตรงนะครับตั้งฉากนะครับซึ่งรูตรงนี้เราจะเอาไว้ใช้ ในการเสียบท่อ ไม่ใช่เสียบแท่งนะครับของเทอร์โมมิเตอร์แบบหลอดลงไปอ่ะนิสิตก็กดลงไปครับอ่าโอเคนะครับ พอ วางท่อความร้อนไปที่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับให้นิสิตหมุนนะครับ หมุน นะครับสกรูฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ให้มันสัมผัสกับแท่งโลหะนะครับจากนั้นนะครับให้สังเกตที่หน้าปัดของ dial gauge นะครับนะตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันสัมผัสเนี่ยนะครับแท่ง โลหะแล้วเนี่ยนะครับ dial gauge เข็มมันจะกระดิกนะครับดูครับตัวนี้ก็ ค่อยๆขยับมา สังเกตที่แท่ง dial gauge นะครับ อ่าถ้ามันกระดิกตึ๊กเนี่ยครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแสดงว่ามันสัมผัสกับ dial gauge เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ เซตตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับ กลับมาที่ ขวดลูกชมพู่บ้างนะครับอ่ะให้นิสิตนะครับ สมมุติว่า นิสิตไปกรอกน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ปริมาตรประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร แล้วนะครับอ่านิสิตก็เอาขวดน้ำนะครับ วางไว้ที่แผ่นความร้อนของ hot plate นะครับแล้วก็เอาจุกยางนะครับที่มี แท่งแก้วนะครับหลอดแก้วเนี่ยนะครับเสียบอยู่สองแท่งนะครับ อ่านะครับ อาจารย์ย้ำนิดนึงนะครับในการทดลองเนี่ยนะครับชุดอุปกรณ์ชุดเนี้ยนะครับเราจะใช้ร่วมกันสองกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่มของเราแล้วก็กลุ่มของเพื่อนเราที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สองกลุ่มงั้นเวลาใช้ก็สื่อสารกันให้ดีนะครับนะอันนี้วางเรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับ ให้เอาสายยางนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีสายยางคนละเส้นนะครับให้เราเสียบสายยางนะครับ ลงไปที่ นะครับหลอดแก้วตรงนี้นะครับกระดันเข้าไปปื๊ดนะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งนะครับนะปลายข้างหนึ่งให้เสียบนะครับที่รูของท่อความร้อนนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ นะ ตรงฝั่งที่ติดอยู่กับ dial gauge นะครับก็ดันเข้าไปครับนี่ติดดันเข้าไป อ่า ก็จัดอุปกรณ์ให้โอเค ระวังสายยางสัมผัสกับ hot plate ตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นนะครับให้นิสิตนะครับ เอา เทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดนะครับ นี่ครับดูนี่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ สลับนิดนึงนะครับ พอเอา เทอร์โมมิเตอร์ออกมาแล้วให้นิสิตนะครับอ่าน นะครับทำการอ่านนะครับอุณหภูมินะครับจาก เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วบันทึกผล ลงไปในตารางบันทึกผลนะครับ ที่น่าจะเป็นคอลัมน์ ที หนึ่ง นะครับในตารางบันทึกผลของนิสิตนะครับนะนิสิตก็บันทึกไว้นะครับนะให้ตรงกับแท่งโลหะที่ นิสิตใช้ในการทดลองนะครับจากนั้นเอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะครับสอดลงไป นะครับนี่ครับตรงรูตรงกลางนี้นะครับที่ก็ สอดลงไปครับค่อยๆดันลงไปนะครับจนกระทั่งกระเปาะของประหลอดเนี่ยนะครับมันสัมผัสกับแท่งโลหะนะครับ อ่า โอเคครับ จากนั้นก็ นะครับปรับ volume นะครับ ของ hot plate ให้ไปที่เลขสามเลยครับ อ่าร้อนสุดนะครับ อีกอันหนึ่งเสริมนิดนึงนะครับ ก็เวลาที่ มันมีความร้อนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไอนะครับระเหยออกมาที่ อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ให้นิสิตเอาถุงมือก็ได้นะครับ วางลองนี้นะครับ แล้วก็ เอา ครับไป โอเคนะครับ อ๋ออาจารย์ลืมไป step หนึ่งครับ ก่อนที่จริงๆก่อนที่จะ เสียบปลั๊กแล้วเปิดให้ความร้อนเนี่ยนะครับนิสิตต้องมาปรับนะครับ หน้าปัดของ dial gauge เนี่ยนะครับ ให้มันมาชี้ที่ สเกลเลขศูนย์นะครับ อ่าสเกลเลขศูนย์ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ครับคราวนี้ก็ รอ นะครับ รอจนกว่า อุณหภูมินะครับที่ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะนิ่งนะครับ แล้วก็เข็มของ dial gauge เนี่ยนะครับจะนิ่งแล้วเหมือนกันนะครับ พอทั้งอุณหภูมิและเข็มนิ่งแล้วเนี่ยนะครับให้นิสิตทำการบันทึกค่าอุณหภูมิ นะครับ ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ลงไปในตารางบันทึกผล ที สอง นะครับและในขณะเดียวกันก็ ทำการบันทึกนะครับระยะการขยายตัวของแท่งโลหะเนี่ยนะครับโดยดูจากนะครับสเกลของ dial gauge ตรงนี้นะครับนะ ว่ามันหมุนไปชี้อยู่ที่สเกลที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่ามันเข็มมันเคลื่อนมาชี้ที่เลขห้าสิบนะครับนะนั่นแสดงว่าจำนวนระยะ pitch นะครับ ที่มันเคลื่อนที่ไปนะมันมีทั้งหมดห้าสิบ pitch นะครับให้นิสิตเอา นะครับจำนวน pitch เนี่ยนะครับคูณนะครับกับค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับคูณเข้าไปนะครับก็จะได้ระยะความยาว นะครับที่แท่งโลหะมันขยายตัว นะครับขยายตัวออกมานะครับนิสิตก็บันทึกค่าตรงนี้นะครับลงไปในตารางบันทึกผลนะครับในคอลัมน์ delta L นะครับ นะ คราวนี้ก็นิสิตก็รอแล้วครับนะครับรอจนกว่าอุณหภูมิจะนิ่งเข็มมันจะนิ่งนะครับ ครับนิสิตนะครับสมมุติว่า ตอนนี้นะครับอุณหภูมิ นะครับมันนิ่งแล้วนะครับแล้วก็ เข็มที่หน้าปัด dial gauge ก็นิ่งแล้วนะครับนิสิตก็ทำการบันทึกผลเรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปเนี่ยนะครับนิสิตจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ การทดลองเป็นโลหะชนิดใหม่นะครับ ในขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าในระบบมันมันมันร้อนนะครับนิสิตจะต้องใช้ ถุงมือนะครับก็ ขออนุญาตนะครับแต่ ก่อนนะครับ แต่สมมติเจ็ดนะครับให้นิสิตนะครับ เอาเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ออกจากท่อความร้อนนะครับเอาไปวาง ไว้ใน ตะกร้าก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นะครับปิดนะครับปิด สวิตช์ hot plate นะครับหมุนกลับมาที่ เลขศูนย์นะครับ โอเคครับถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊กเสร็จนะครับ นิสิตต้องยกนะครับ ขวดลูกชมพู่ลงวาง อ่าซึ่งจริงๆตอนยกเนี่ยนะครับสายมันจะมีสองสายว่ามันมีการทดลองสองกลุ่มนะครับนิสิตก็หาตำแหน่งวางดีๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เคลื่อนนะครับ ตรงรับน้ำ ทิ้งออกไปก่อนวางข้างๆก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นให้นิสิตถอดสายยาง นะครับถอดสายยางนะครับ ตรงนี้มันจะแน่นนิดนึงนะครับนิสิตใช้ความระมัดระวังนี่กดลงไปที่ฐานแน่นๆนะครับมือซ้ายมือขวาก็ค่อยหมุนนะครับ อ่ากดตัวนี้ออกได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็อาจจะคลาย นะครับ อันนี้จะหมุนทวนเข็มนะครับ ตะปูก็จะเคลื่อนมาให้มีพื้นที่ว่างให้เราสามารถที่จะยก อ่านิสิตก็ สอดแล้วก็ยกนะครับ นะครับปึ๊บนะครับยก นะครับเอาแท่งความร้อนที่มีโลหะนะครับ ไปที่ซิงค์นะครับ อ่า แล้วก็ เทลงเลยครับอ่า นะครับ มันจะร้อนนะครับ ระวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ เปิดน้ำนะครับระบายความร้อนในท่อความร้อนนิดนึงนะครับอ่า จากนั้นก็เอาท่อความร้อนเนี่ยนะครับ เอาไปเตรียมสำหรับ นะครับในการที่จะ ใส่ท่อแท่งโลหะนะครับแท่งใหม่นะครับ ก็นิสิตก็น่าจะรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับให้อุณหภูมิในท่อความร้อนมันมัน มันลดลงก่อน นะครับนะ หลังจากนั้นก็ นะครับนิสิตก็เริ่มติดตั้งนะครับ การทดลองเหมือนนะครับการเซตการทดลองของโลหะ แท่งแรกนะครับ ก็สมมุติว่า มันเย็นละนะครับนิสิตก็ เอา แท่งโลหะนะครับแท่งต่อไปสอดลงไปในท่อความร้อนนะครับ ท่อความร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็วางบนฐานนะครับแท่งความร้อนนะครับ ครับ ครับกดลงไปนะครับ เซตเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลางตั้งตรงนะครับ อ่า ก็ให้นิสิตหมุนนะครับ นี่หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วมันจะดัน นะครับแท่งโลหะมาสัมผัสที่ dial gauge ให้สังเกตที่เข็มนะครับ ถ้ามีการกระดิกก็แสดงว่ามันสัมผัสแล้วอ่าอย่างเงี้ยสัมผัสแล้วนะครับนะ จากนั้นก็นะครับ ยกนะครับ หลอดลูกชมพู่นะครับตั้งนะครับ แล้วก็เสียบสายยางนะครับ ไปที่ตรงนี้ตำแหน่งเดิมนะครับ สถานการณ์ตอนนี้คือมันจะร้อนนะยังมีความร้อนหลงเหลืออยู่นะครับนิสิตต้องทำด้วยความระมัดระวัง นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ นะครับใช้ เทอร์โมมิเตอร์นะครับตัวเดิมอะไรครับตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์น่าจะ เย็นลงมาละนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงมาก็ให้นิสิตบันทึกผลนะครับที่หนึ่ง นะครับในตารางบันทึกผลแล้วก็ สอดนะครับเทอร์โมมิเตอร์ลงไปใน ท่อของเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ให้มันสัมผัสกับแท่งโลหะนะครับ อ่า โอเคนะครับนะ จากนั้นนะครับ ก็ให้นิสิตนะครับมาปรับนะครับที่หน้าปัดนะครับแต่เอาเกียร์ตัวนี้ให้มันมาชี้ที่เลขศูนย์ นะครับ นะ เรียบร้อยครับจากนั้นก็ เสียบปลั๊กนะครับ hot plate นะครับ แล้วก็ปรับไปที่เลขสามนะครับปรับที่เลขสาม นะครับปรับที่เลขสาม ปรับที่เลขสาม นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงน้ำทิ้งอย่าลืมนะครับก็เหมือนเดิมครับขอลองน้ำทิ้ง ตะแคงอย่างนี้เลยนะครับ นะอันนี้ก็นิสิตก็รอครับรอแล้วก็ทำการบันทึกผลนะครับในรูปแบบลักษณะเดียวกันเหมือนกับการทดลองของแท่งโลหะชนิดแรก นะครับก็จะทำอย่างนี้นะครับจนครบ นะครับทั้งสามแท่งในการทดลองของเราครับ ครับผมสวัสดีครับ